อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานะอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวเนาะค่ะ เบิ่งผักนั่นแหละพี่น้อง งามงามผัก พวก ในบ่อกบ ผักให้หอยเนาะ หนึ่งอาทิตย์ที่แม่ครัว เอาลูกหอย มาจากบ่อฟักเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งบ่อฟักแม่ครัว นี่ค่ะพี่น้อง บ่อฟักที่แม่ครัวฟักไว้ ไง บ่อฟักหอยเห็นบ่พี่น้องแม่ครัวสิแขวนไว้ สังเกตเบิ่งลูก ลูกหอยพี่น้อง เต็มน้ำอยู่ สังเกตเห็นบ่พี่น้อง อันน้อยๆนี่เนี่ยเนี่ย นี่พี่น้อง ลายคักบ่ เนี่ย นี่พี่น้อง หลายหลายพุ่น แม่ครัวจะเอามาฟักไว้บ่อนี่ บ่อฟักแม่ครัวมี มีบ่อหนึ่งอันนี้บ่อนี่มันหัวบ่ทันน่ะปะ บ่อสอง สองบ่อนี่สามบ่อ แต่บ่อฟักนี่นี่พี่น้องนี่ อ่ะรุ่นแรกเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยหน่วยใหญ่แล้วซุ่มนี่ นี่สังเกตบ่หลายคักบ่เป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสน อันนั้นที่ฟักฟักบ่อไม่นี่มีบ่อฟักที่แหลกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่อนี่แม่ครัวล่อออกไปเบิดแล้ว เนี่ยบ่อนี่บ่อนี้บ่อหลาย เพราะว่าแม่ครัวล่อออกไปเนี่ยแล้วเอาไปไว้ อ่ะกระชังในน้ำ แม่ครัวไปไว้กระชังในน้ำเนาะค่ะ เห็นบ่ผลผักผงชูรสที่แม่ครัวปลูกไว้ เนี่ย ข้าวปีนี้บ่งามเดิพี่น้องสังเกตบ่ บ่งามเด้ข้าวปีนี้ บ่คือปีแล้วปีแล้วนั้น ได้หลายได้ร้อยกว่าสอบ พุ่นบักฮุงแม่ครัวกำลังปลูกไว้ เต็ม หลังคู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้มื้อเช้านี้ แม่ครัวออกมาสวย อ่าเห็นมือดี บ่เห็นดอกพี่น้องเห็นแต่หลักฐาน <laughs> พุ่นเห็นบักฮุงแม่ครัวบ่ กำลังสิเป็นหมากตัวพี่น้อง เป็นหมากหลายต้นแล้วเด้ เห็นบ่พี่น้องล่ะ เฮามาไฮ่มานามันก็เย็นหูเย็นตาตัว คือเราอยู่กับธรรมชาติ เฮาอยู่กับธรรมศาสตร์หนึ่ง เฮามีเวลา อ่าอยู่กับของที่เฮาเฮ็ดไว้ บ่ว่าสิเป็นผลไม้บ่ว่าสิเป็น อ่า พุ่นเบิ่งตะไคร้แม่ครัว เป็นพริกเป็นตะไคร้เป็นผักอีตู อ่าแม่ครัวสิบ่ค่อยได้ซื้อพี่น้อง เวลามานั่งสิแม่ครัวกะ เน็บไว้ผักกะแยงคือกัน ผักกะแยงนี่แม่ครัวก็สิปลูกไว้ รอ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นั่นละบ่อฟักแม่ครัวฟักแล้วแม่ครัวก็มาไว้บ่อนี่ เนี่ย เอาออกจากบ่อฟักแล้วแม่ครัวก็มาใส่บ่อนี่ไว้ เอาผักเอาหญ้าเข้าไปล่อไว้ล่อมาล่อมาก็มาใส่บ่อนี่ เนี่ยพี่น้อง เอามาใส่บ่อนี่ก็ใหญ่ไว้เห็นบ่ อาทิตย์ เป็นโตคุ้นแล้ว เนี่ย ทอโตซุ่มนี้แล้วนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ทอโตซุ่มนี้แล้ว อ่า นี่ค่ะอันที่อยู่บ่อกบนี่ทอแล้วทอกันแล้ว บ่โดนก็สิเป็น อ่า โตขุนเนาะ มื้อนี้แม่ครัวก็มีมาหน้าโน้เฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดบ่ทันพี่น้อง <coughs> เฮ็ดบ่ทันจักสิเก็บไข่หอยเออ อันว่าสิเฮ็ด สูตรเลข ว่าสิจับคู่เด็ดๆลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ คิดพ่อปู ปูสามแปด แม่ครัวยังพันน่ะตามปูสามแปดให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขแนวทางของปูก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ แม่ครัวสิโทรกันว่าเราสิรับโทรบ่ ติดอยู่ดิล่ะพี่น้อง ติดอยู่ เพิ่งสิเก็บไข่หอยพุ่น ไข่หอยอักลากอยู่คุยกับปูก่อนจะสิเก็บไข่หอย รับสายไหมน้อ คือบ่รับโทรน้อปูเนี่ย
โล
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
โอ้ยแม่ครัวว่าอยู่ปู่บ่แม่นนอนบ่คือบ่รับโทรจักเที่ย
อยู่ตารางเพิ่นอยู่ตารางพอ บันอัน บากมาหา
บ่ค่ะ โอ้ มีเวลาคุยกับแม่ครัวบ่สันปู่
นี่อัน เล่นเจ็ดเด้อเล่นเจ็ด
หืมเก็ดล่างคือเก็ดบนปู่
เจ็ดบน
วิ่งบน
วิ่งบนเจ็ด
วิ่งบน เจ็ดตัวเดียวบ่ปู่
เออเจ็ดตัวเดียวเลยบน
อืมฟันขาดขาดเลยตัวนี้
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยมีเท่านี้ละ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบ่ปู่
เออมีเท่านั้น
ปาดคือขาดคักแท้เนาะบาดนี้เนาะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด เอา
เลขล่าง เลขล่างสาม
วิ่ง วิ่งล่างสามบ่ปู่
เออสามหก
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่ วิ่งล่าง
สามหกหกสามตัวนี้ละบ่ต้องเอาหลาย
บุ้ยขาดเป็นขาดเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อไม่กลัวเขียนนะคะตัว หกสามสามหกตัวเดียวแล้วบ่ปู่
เออเท่านั้นเท่านั้นเลย
อืม นี่ล่ะมักปูแนวใดมักปูฟันตัวเดียวนี่ล่ะเด็ดเด็ดนี่ล่ะ
เท่านั้นละ
อุ้ย เมื่อคืนนี่เลขเล่าได้บ่ปู
เรียกละเรียกบ่บ่ได้ชื่อเพิ่นเรียกเล่าทำได้ชื่อ
บ่บ่บ่เฮ็ดเลยบ่ปู
บ่บ่เอาเรียกเล่าบ่บ่เฮ็ด
โอ้ เลขลูกสาวปูตัวไหนปู
โอ้มันมันชื่ออัน เก้าหาเด้อ
ทั้งล่างทั้งบนบ่ปู
เออทั้งล่างทั้งบนเก้าหา
ปูสามแปด ลูกสาวปูสามแปดเนาะปูเนาะ
เก้าห้ากับอันมันมักน้ำอยู่อันสามหกหกสามแปดมันมักอยู่มันว่า
บ่ปู
เออมันมักตัวนั่นละ
ค่ะปู
สามหกหกสาม
ลูกสาว
สามหกหกสาม
หกสามสามหกคือกันกับกับเก้าห้าบ่ปู
เออเออมีเท่านั้นละ
อืม เก้าห้า กลับพร้อมบ่ปู
เออมีมีเท่านั้นละ
เก้าห้าห้าเก้า
เอาไว้บ่สูตรอันสามหกหกสามเนี่ย
สูตรจังไหนปู
โอ้หลักเขียนไปเด้อ
ค่ะปู
ถือดีดีครับบ่มีสองตัวนี่ก็บ่ถือเลขออกน้ำกันก็ออก
อืม
มันสามได้สาม หลักแสน
หลักแสน
หลักแสนหนึ่งครั้ง
หลักแสน หนึ่งข้าง
สิบบนหนึ่งครั้ง
สิบบน หนึ่งข้าง
สิบบนหนึ่งครั้ง หน่วยบนสองครั้งเลขสี่
หน่วยบน สองข้าง
เออเก้าเก้าห้าเนี่ยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขห้าหนึ่งครั้ง
เดี๋ยว เก้าเก้า
หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขห้า
เลขห้าข้างหนึ่ง
เลขหลักห้าหลักหน่วยครั้งที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเก้าเก้าห้าเอาเลขห้าหนึ่งครั้ง
ข้างที่หนึ่ง ค่ะปู
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยเอาเลขหนึ่งเนี่ยสี่ครั้ง หลักร้อย
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หลัก
หนึ่งสี่ครั้ง
หลักร้อยเฮือหลักหน่วยปู
หลักร้อย
สี่ข้าง
เออศูนย์แปดสี่เนี่ยเอาเลขแปด เลขแปดหนึ่งครั้ง
ศูนย์ แปดสี่ โอเค
อืมบาทนี้ก็สาม สาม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 หกนี่หลักร้อยหนึ่งครั้ง
สามสามหก โอเค
หลักสิบ สาม สองครั้ง
หลักสิบ โอเค
เออ บวกค่าคงที่
บวกห้าคงที่บ่ปู
เออบวกค่าคงที่ได้สามหกดดสาม สามหกดด บวกเข้ากันได้สามหก
เท่ากับสามหกเนาะปูเนาะ
เออกันกันบ่มีสองตัวนี่บ่ถึงเลยจะบอกให้
ตัวเด่นบ่ปูนี่สามกับหกนี่
ล่างอย่างเดียว เออนี่เจ็ดกับศูนย์ออกศูนย์ศูนย์
ค่ะปู
อ่า สามศูนย์กับสามออกสามสอง
ค่ะปู
แปดแปดกับหนึ่งออกสามแปด
ค่ะปู
สามสามกับหกออกหกหนึ่ง
ค่ะ
สองกับห้าออกสองหนึ่ง
ค่ะ
สองกับห้าออกห้าหนึ่ง
ค่ะปู
สามกับหกออกสองสาม
ค่ะปู
ห้ากับแปดออกห้าหนึ่ง
ค่ะ
ห้ากับแปดออกห้าศูนย์
ค่ะปู
หนึ่งกับสี่ออกห้าสี่ สามกับหกออกสามสอง สามกับหกออกสามหก
ค่ะปู
สองกับห้าออกแปดห้า ศูนย์กับสามออกศูนย์หก ห้ากับแปดออกแปดเจ็ด
ค่ะปู
ศูนย์กับสามออกสองศูนย์ ศูนย์กับสามออกศูนย์หก
โอ้
แปดกับหนึ่งออกเก้าหนึ่ง
โอ้
เก้ากับสอง ออกสองหก ทุกเขาเรียกน้อยเมื่อเขาถือบ้างสองหกพันสี่หมื่น
โอ้
มาสามกับหกงวดนี่
ปูมันมานำกันบ่ปูปูคือจับใส่กันเฮือเพื่อเหล็กปูเด่นสามอยู่แล้ว
มันมาน้ำกันแหละมันมาน้ำกันหลายเที่ยอยู่
ตีปู
เนี่ยงวดงวดสามหกงวดนี่ก็ได้นี่เด็สามหก ผู้ถือ สองหมื่นสามหก
อันนี้ก็มานำกันอีกบ่ปู
เออสามหกออกสามหกเลย
อืม
สามหกออกสามสองสามหกออกสามหก ห้าสองออกแปดห้า
ค่ะปู
ศูนย์สามออกศูนย์หกเนี่ย
ค่ะ
นี่ละสูตรมันสูตรมันแปลงเสร็จละ
สูตรล่างโดยเฉพาะเลยบ่ปู
เออสูตรล่างเลยเฉพาะเลยบ่มีผิด ออกกันหลายเที่ยอยู่
อืมโอเคค่ะปู
เออนี่ละมีส่วนนั่นละ
เอาขอบคุณค่ะปูขอบคุณขอบคุณกราบนมัสการค่ะ
เออโชคดีเจริญพรเออเจริญพร
ค่ะปูค่ะ อ่ะพี่น้อง โหหาปูย่ำไรปูแกกสูตรชูเทียเด้ <laughs> อ่ะสิว่าแม่ขั้ว ขี่แพงสูตรมันโมแมนอ่ะเดี๋ยวแม่ขั้วสิไล่ฟัง หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้ง หลักหน่วยสองครั้ง เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สองสี่ครั้ง เลขหน้า โอเลขหลังครั้งที่หนึ่งแปด แปดนี่หนึ่งครั้งบุย เลขหลัง ครั้งที่สองนี่หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งบวกกันจักได้เท่าใดแต่ว่ากับบรูเพิ่นบอกให้ว่าบวกห้าคงที่ว่าสั่นอ่า เอา บวกห้าคงที่ มันมันมันสรุปได้อยู่กับบวกคงที่เด้อพี่น้องเด้อสิบ่เข้าใจอ่า ปูว่าได้สามกับหกเอาพี่น้องเอาไปบวกลบคูณหารเบิงเด้อ เอาไปบวกลบคูณหารเบิง เอามาเบิงตัวเลขปูบัดนี่ ปูสามแปด วันที่หนึ่งสิงหาหกแปด หลักสิบโอ้ โมแมนวิ่งบนเจ็ดตัวเดียวจับคู่มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เลขกลางปูให้สามเม็ดเดียวจับคู่มีสามหกหกสามมักหยังมักเลขปูนี่มัก ปูฟันตัวเดียวขาดขาดไปเลยนี่ล่ะ มักแนวเดียวนี่ล่ะ เออแล้วก็ฮอดเวลาบ่เว้าอ้อมค้อมฮอดว่าบ๊อบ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 เอาตัวเลขจับใส่จับสมุดขึ้นมาเป็นตัวเลขโลด เออ ได้ว่าแต่ฮัลโหลเป็นตัวเลขเมื่อบ่อ้อมค้อม ย่อม อ่าย่อมรับปูแนวเดียวนี่ล่ะอืม เลขลูกสาวปู เก้าห้าห้าเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลูกลูกสาวปูสามแปดอ่ะเก้าห้าห้าเก้าเลขปูกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลขบนเลขล่าง หกสามสามหกเก้าห้าห้าเก้านี่เรียนล่างเรียนบนเด้อบ่ได้ถามปูเพราะว่า บ่ได้ถามเพิ่นว่าเป็นล่างหรือเป็นบนเก้าห้าห้าเก้านี่ แต่ของปูนี่แยกอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลขตัวเดียวนึงเอาเรียนไว้ล่างบนบ่เสียหลายแคปหน้าจอไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของปูสามแปดให้พี่น้องเฮงเฮงปังปังร่ำรวยเงินทองมืออื่นให้เงินเต็มกระเป๋าสู้ขู่สุคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองร่ำรวยน้ำใจ หรือว่า ร่ำรวย อ่า ทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นเงินบ่ว่าสิเป็นทอง บ่ว่าสิเป็นน้ำใจ อ่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีสบายพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ